สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เช้าวันที่ 23 นะคะ ลูกควานนะคะ ได้ไปเอาสับปะรดนะคะ มาหนึ่งคันรถนะคะ คะแนนจากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ที่ท่านเมตตาเติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับคะแนนนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ได้ต้นสับปะรดมานะคะ เมื่อเช้านี้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ไปพบกับแม่ตะวันนะคะ ส่วนแบ่งของแม่ตะวันเรานะคะ แม่ตะวันนะคะ รอกินส่วนแบ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 23 นะคะ ส่วนแบ่งที่ท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ คุณแม่ใจบุญท่านเมตตานะคะ เติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ ให้กับช้างชราสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ จัดป้อนเลยนะคะพ่อควานนะคะ ป้อนแม่ตะวันเลยนะคะ แม่ตะวันแก่กว่าเพื่อนนะคะ แก่มากๆ เลยนะคะ คุณแม่จ๋า ตอนนี้ได้กินแล้วนะคะ แม่ตะวันได้กินแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ สำหรับทุกๆ คะแนนนะคะ ทุกๆ กำลังใจนะคะ ที่ท่านเติมเข้ามาให้นะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ แม่เจ้าคุณ แม่ตะวัน แม่มะลินะคะ ช้างของพวกเราทั้งสามเชือกได้กินได้อิ่มท้องนะคะ ทั้งผลไม้หวานๆ ต้นสับปะรดนะคะ แล้วก็หญ้านะคะ เป็นคะแนนที่ท่านเมตตาพวกเราเข้ามานะคะ ขอให้แม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยโชคลาภนะคะ คิดสิ่งใดก็ได้ดั่งใจปรารถนานะคะ ขอให้เงินไหลนองนะคะ ทองไหลเข้าเลยนะคะ สาธุ สาธุนะคะ สุขภาพกายแข็งแรงนะคะ คุณพระคุ้มครองท่านทั้งครอบครัวนะคะ ก็ฝากแม่พ่อใจบุญทุกท่านนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องเล็กๆ ของพวกเรานะคะ เมตตาด้วยนะคะ เมตตาช้างทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ